สวัสดีครับสิงห์ดำ
สวัสดีครับ
วันนี้ <coughs> ข้ามสายมาชิง ของเพชรยินดีเลยแชมป์อะไรครับวันนี้
ใช่ครับ แชมป์ไทยทีวีครับ
กู้ชื่อให้เกียรติเพชรด้วย
ใช่ครับ
หลังๆเกียรติเพชรแพ้มา เรากดดันอะไรบ้างไหม
ใช่ครับ ก็ไม่กดดันอะไรครับก็ ไม่มีอะไรน่ากังวลครับ
มวยสไตล์โฟวินเป็นยังไงบ้างวันเนี้ย
ก็สบายสบายครับ ไม่ ไม่เหนื่อยอะไรเยอะ
อุ่นใจเลยยกไหน
ยกสองครับ
ยกสองอุ่นใจแล้วเหรอ
ใช่ครับ
เรามั่นใจอะไรอ่ะ
ไปได้หมัดครับแล้วก็ซุด
อ๋อได้บัตรซุดตอนนั้นคือเริ่มมั่นใจแล้ว
ใช่ครับ
4 3 4เป็นไงบ้าง
ก็3-4ก็สบายครับ
สบายคือไม่มีปัญหาอะไรเลยวันนี้เหมือนฉายม้วนเดียวเลยไหม
ใช่ครับ
ตามคาดเลยวันนี้
ก็ตามคาดครับผม
แล้ววันนี้อัดฉีดรับมาเป็นเสร็จเท่าไหร่
ยังไม่แน่ใจครับก็น่าจะหลักแสน
หลักแสนอยู่ล่วงหน้าเท่าไหร่ถามก่อน
ล่วงหน้า50,000ครับ
ล่วงหน้า50,000คืออันนี้ไปรับบอลล็อกนี่คือ100,000ไหม
ไม่แน่ใจครับยังไม่แน่
เอาแต่คือเรามีรางวัลของแชมป์พายแล้ว
ใช่ครับ
ไฟหน้าเหมือนจะได้โอกาสชิง
ไอ้ต้องแก้รถที่ครับ ครับ ครับ ได้รถที่ ทำมันยินเดียวเลยหลายแล้วครับ ใจที่นะครับ
พี่ชูครับวันนี้สิงห์ดำชกเป็นยังไงบ้างครับพี่
ก็อยู่ประทับใจอยู่ครับประทับใจน้องน้องทำหน้าที่ได้ดีอยู่ถือว่าโอเค
ไฟหน้าเหมือนจะมีแว่วๆเหมือนจะเจอกับจิ๊กซอว์
น่าจะชกกับพี่กอเราไม่มีตัวเลือกแล้วไม่มีตัวเลือกแล้ว แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับ
อาชีพเมื่อกี้พี่ชูให้ไปเท่าไหร่ครับ
น่า ยึดต่อแสนครับ ร่วมน่าจะ150,000อย่างต่ำมั้ง
150,000ยังต่ำนี่คือรวมรางวัลของพายยังครับ
ไม่ได้รวมครับเฉพาะพี่ๆน้องๆอาชีพพวกหลานๆอาชีพ
150,000เลยอยาก
ยึดแสนแล้ว
ให้พี่ชูฝากแฟนมวยช่วยติดตามสิงห์ดำไฟหน้าหน่อยครับ
ก็ขอบคุณแฟนคลับนะครับทุกคนนะครับก็ผม มวยก็ดูแลอยู่ไม่กี่ค่ายหรอกมียุทธแล้วก็มีของหนึ่งแล้วก็ของในหวังโกเดะนะครับก็นี่แหละช่วยกันนะครับก็มันพี่น้องทั้งหมดอ่ะนะครับพวกน้องทั้งหมดครับฝากติดตามด้วยครับ
ครับ